해주셔서 너무 감사합니다. 즐거운 시간 되셨죠? 응원해주신 모든 분들과 여기 참석해주신 모든 분들께 타이 에어식스를 대표하여 다시 한번 감사의 말씀을 드리겠습니다.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้ง 10 ท่านที่ขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีนี้นะคะ แล้วก็เสียงเชียร์กำลังใจจากด้านล่างนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ พวกเราสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
마지막으로 한 말씀 드리고 저희는 물러가겠습니다. 오늘의 즐거웠던 시간과 타이 에어식스를 꼭 기억해 주시고 Amazing Thailand인 아름다운 태국에 방문해 주시기 바랍니다. 또한 태국 방문 시 에어버스 330으로 하루에 두 편 서울에서 방콕까지 운행하는 타이 에어식스를 기억해 주시고 이용하셨을 때는 기내에서 전통 태국 음식인 기내식을 맛보시기 바랍니다.
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ พวกเราขอฝากสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ไว้ด้วยนะคะ บินไปเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมนึกถึงไทยแอร์เอเชีย X นะคะ บินตรงจากโซลทุกวันวันละ 2 เที่ยวบินค่ะ ด้วยเครื่องบิน Airbus A330 ลำใหม่มั่นใจปลอดภัยได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าจะไปบินกับเราเนี่ย อย่าลืมสั่งจองอาหารร้อนๆนะคะ อาหารทุกอย่างอร่อยจริงๆค่ะ
내년에도 이곳 타이 페스티벌에서 다시 뵙기를 진심으로 바랍니다. 비가 오는데 조심히 귀가하시기 바랍니다. 감사합니다.
ค่ะ เราพบกันบนเที่ยวบินไทยแอร์เอเชีย X และในงานไทยเฟสติวัลปีต่อๆไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 감사합니다.